ต่อไปเราจะไปชมผาขาว
ผาผาขาวต้องขอหลวงพ่อนะจะจะเออทางเขาให้เข้าอยู่แต่ไม่ได้ฉายมันเข้าไปข้างในทางโล่ง
อ๋อมันมีถ้ำเหรอครับ
ใช่
ตรงตรงขยง น้ำนี่นะ
เดินทางสู่สถานที่ต่อไป
สายน้ำ สองทางทางนี้ก็ได้ ทางนี้ด้วย
เริ่มนำความเหนื่อยมาอีกแล้วนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ลง ไปดูถ้ำบิ้งหรือถ้ำค้างคาว ไปไม่สุดนะเพราะว่า เราตัวใหญ่ เข้าไปไม่ได้
สายน้ำ ดูสายน้ำสิ
ก็ โชคดีนะวันนี้มี เจอท่าน พระอาจารย์ที่ท่านอยู่ตรงนี้ด้วยพอดี เดินไปถ้ำ เข้าถ้ำผาขาว ท่านอาจารย์ท่านไม่เหนื่อย ท่านเดินประจำทุกวัน
เนาะ น้ำปัดๆเนาะ คลองปีคลองเลย
เดินชมกันยาวๆเลยนะ มาถึงตรงนี้แล้วนะ มีลิงด้วยนะ
ลิงป่า
ลิงป่าโน่นอยู่ เต็มอยู่ตามก้อนหินนะท่านนะ
มีลิงด้วยเลย ลิงได้
เยอะนะลิง
ตรงนี้ถึงแล้วเนาะ ถึงถ้ำแล้วจ้ะ
ข้างบน
โอเค
โอ้ข้างบนเป็นหน้าผาสูง
นั่นแหละโน่นถ้ำอยู่โน่น
โอ้โห โหลิงเยอะเลยนะ
นี่เป็นก็สวยนะครับ
โอ้ ลิงเยอะลิงเยอะ เรื่อง
แต่ลิงครับลิงเยอะเลย แต่ลิงลิงเล็ก ลิงแบบเล็กๆไม่ใหญ่
ลิงจักจัก
เห็นไหม ไม่ได้เรียอะไรครับ
กุฏิต้องล้อมอย่างดีเลยนะ เพราะว่าลิงเยอะ ถ้ำอยู่ข้างบนนะตอนนี้เราอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงหน้าผา อยู่บนหน้าผาสูงโน้น ถ้ำพระขาว น่าจะเรียกตามชื่อ ที่ท่านที่มาอยู่ก่อน ตรงนี้อยู่กันกี่รูปท่านอาจารย์
รูปหนึ่ง ข้างบนแต่ส่วนมากโยม
อันนี้รูปเดียวนะอยู่นี่นะ
โอ้เนาะข้างบน
โอ้โหนี่โยม
แต่นี่เป็นโรงครัว
โอ้นี่โรงครัว
อันนี้เป็นเขตที่เวลาโยมเข้ามาส่วนมากโยมปลดเกษียณพวกอะไรเข้ามาก็จะมาอยู่นอนอยู่ตามตรงตามกุฏิปฏิบัติ
โอ้ อันนี้เป็นของโยมนะไม่ใช่ของพระ พระ
อันนี้คือมาปฏิบัติธรรมก็นั่งตรงนี้
โยมที่ชอบปฏิบัติธรรมก็จะมาอยู่ตามนี้
ใช่
แต่แต่ไม่อนุญาตขึ้นข้างบนหรอ
ขึ้นแต่ส่วนมากโยม
แต่เขาจะมาพักข้างล่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใกล้โรงครัวพวกพระบางทีก็ไปกางเต็นท์อยู่นู่น
อ๋อ
อ๋อ
ข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปก็เห็นจุดกางเต็นท์ของโยมมา
ตามกันขึ้นมาทุกท่าน
เวลาลงเวลาลงลงทางนี้นะ
ลงตามบันได
ใช่บันไดมันจะถึงยังถึงตามที่ขึ้น
มีทางน้ำด้วยนะ เหนื่อยจนหูอื้อเลยนะ มาในหูอื้อลมออกหูแล้ว
นี่ขึ้นทางบันไดไปเลย ท่านหักเขา ไปเลยไปเลย
ไปที่ก่อน ครับวันนี้นะพระอาจารย์ พระอาจารย์ อาจารย์นุเป็นพาขึ้น เป็นไกด์นำเที่ยวนะครับวันนี้ แนะนำสถานที่นะครับมาครั้งแรก นะครับ
พอเดินที่เรียบๆหน่อยก็หายใจโล่งขึ้นมา
วันนี้นะครับมาเจอ พระอาจารย์นุนะครับ ซึ่งมาจำพรรษาที่นี่ได้ สามพรรษาแล้ว เป็นผู้ที่ นะครับแนะนำสถานที่ ท่านแข็งแรงมากนะครับเดินขึ้นมาประมาณสองสามกิโลท่านไม่เหนื่อยเลยนะครับ แข็งแรงมาก
คนตามหลังเดินไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โหข้างบนหน้าผาสูงมากนะ
เย็นเลย เย็น เย็นเย็น
ข้างบนนะ
เย็นเลย ปกติก็ เป็นบุญจริงๆครับที่ได้มาวันนี้ สุดยอดจริงๆครับ
โหเรามาถึง หน้าทางเข้าถ้ำแล้ว
อืม
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึง นะบริเวณหน้าถ้ำกันแล้วนะ ฝั่งโน้นก็เป็นหน้าผา ต่างหลวงพ่อ ก็ทำเป็นเพิงที่ เป็นแคร่เนาะเป็นพื้นใหญ่ นะ วัดถ้ำผาขาวภูค้อนะ อันนี้เขาเรียกว่าภูค้อทางขึ้น ถ้ำอีกฝั่งหนึ่ง ก็มาก็ใช้ ความสำรวม นี่ก็ทำเป็นแนวกั้น ตรงนี้ ก็ปูหินอ่อน ขาวสะอาด ก็มีพระอาจารย์อยู่ตรงนี้รูปหนึ่ง ท่านจำพรรษาอยู่ตรงนี้รูปหนึ่ง พระอยู่ตรงนี้เยอะนะ ก็อยู่ตาม ตามภูเขา ตามที่ต่างๆ นี่เป็นเจดีย์ของหลวงปู่สอน ฐานวโร เป็นครูบาอาจารย์ ตั้งแต่พ.ศ. สองพัน เก้าร้อย ห้าสิบสี่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ผนังถ้ำ ดูถ้ำก็ใหญ่อุอา มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงที่ท่าน ยังแข็งแรงดีนะตรงนี้นะ นี่ก็น่าจะนานตามท่าน หลวงพ่อท่านอยู่เนี่ยว่าประมาณสี่ห้าสิบปีแล้ว ตรงที่ทำไว้นี่ ก็บรรยากาศ เย็นดีมากเลยนะทุกท่านนะ ส่วนญาติโยมที่จะมา มาบำเพ็ญก็อยู่ข้างล่างนะส่วนข้างล่างที่เราเดินขึ้นมา นี่ก็ลึกอยู่นะ <coughs> นะ ตัวนี้ยก <coughs> ยกสูงขึ้นมา ยกสูงขึ้นมาหน่อยก็ใกล้ผนังถ้ำ ข้างบนหลังเขาก็มีพระอยู่นะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นสวน ข้างล่าง เฉยๆนะตรงที่เป็น ส่วนของถ้ำ ลิงเยอะมากนะ ลิงเยอะมาก เดี๋ยวตอนขากลับเราจะเดิน เลาะไปตรงถ้ำ ลิงลงมากินน้ำ น้ำนี่ต่อมาจากข้างบนถ้ำ ข้างบนบนเขา ค่อยๆลง เสียงลิงขึ้นกอไผ่ดังปับปับปับ โอ้ ฝั่งนี้ก็เป็นนะที่ ต้มน้ำชากาแฟ เป็นที่ นั่งภาวนาได้ด้วยนะที่ หรือท่านจะมาฉันภัตตาหารเช้าตรงนี้ก็ได้นะ เราก็ไม่แน่ใจเราไม่ได้ถามนั่นเนาะไม่กล้าถาม ไม่กล้าละลับละล้วงเรื่องส่วนตัว นี่ส่วนนี้ก็สุดถ้ำแล้วนะ ถ้ำละ ตัวนี้ก็เป็นซอกถ้ำ ส่วนมากก็น่าจะเดินมาตรงนี้นะคงจะไม่ขึ้น ข้างบนกัน ถือวิสาสะขึ้นมานิดนึงนะ เพื่อที่จะถ่าย บรรยากาศ ให้ได้เห็นอันนี้ก็เป็นพื้นดินข้างล่าง ท่านคงจะแต่ก่อนคงใช้ในการธุดงค์ ในส่วนบริเวณถ้ำโอ้บรรยากาศดีมากนะ ไม่ร้อนเลยนะตอนขึ้นมาร้อนมากขึ้นมาถึงนี้แล้วก็เย็นสบาย ที่มาด้วยกันคุณครู อันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะภูเขาค้อ ในเขต บ้านเปลือ
บ้านมะนาวครับ
บ้านด้านบ้านมะนาวนะบ้านมะนาว เจดีย์ของหลวงปู่สอน ที่ท่านเคย อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นพระที่ มีปฏิปทานะ เป็นพระที่ ศักดิ์สิทธิ์รูปหนึ่ง เหมือนกันนะในเขตแถวนี้ ก็สำหรับคลิป ในการขึ้น ถ้ำภูผาขาวก็ขอ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน